ในห้องนี้ผมด้วยจิตที่รู้ว่าอาจจะเป็นการสัมภาษณ์กับอาจารย์เป็นครั้งสุดท้ายในฐานะนักการเมืองในฐานะสสก็ได้
ไม่ มันควรจะไปได้มากกว่านี้
คือ ด้วย
หนังสือพี่ทิมออกตั้งแต่น้องเขา7-8 ขวบค่ะทุกคน แอดพรุ่งนี้ไปเชียงใหม่ไหม ถามนั่นก็ขึ้นไลน์เนี่ย จิ้มที่ใจละลาย ร้อนแล้วค่ะทุกคนเริ่มร้อนนะคะ
ฝากถามท่านผู้ชมเมนจานิวสวัสดีว่าร้านอาหารไอ้ร้าน พิธานะครับ ได้ยินครับ
ถามว่าอะไรคะพี่ทิม โอเคค่ะ คุยกับพี่ก่อนก็ได้ค่ะ ฝากถามคนที่เชียงใหม่นะคะว่ามีร้านหนังสือร้านไหนนะคะที่
นี่เราพูดกันไปใช่ไหมใช่ใช่ ที่ร้านหนังสือ
ร้านไหนที่แนะนำแล้วก็น่าไปหาหน้าอะไรอย่างเงี้ย
Booksmith อะไรอย่างเงี้ย
ร้านเหล้า ร้านเหล้าที่สระเอรอลิงไม่เอกสระอาค่ะพี่ดิมที่หมายความว่าเล่าเรื่องอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณพิธา
แอดบอกพี่ทิมด้วยว่ารักนะหัวสั้น อยู่สยามค่ะเดี๋ยว
ที่จะให้น้องชายนี่คือซื้อเพราะว่าจะได้ถึงได้คิว รักมากเลยนะคะ
แต่อ่างแล้วหนึ่งแต่อ่างแล้วหนึ่ง
อยากหอมแก้ม อ่านทุกเล่มที่คุณพิธาเขียนนะคะเดี๋ยวจะเขียนอีก2 เล่มก็จะตามไปอ่าน จริงๆเป็นกำลังใจให้นะคะไม่ท้อถอยนะ
แม่ทำตัวเป็นตัวอย่างนะคะทุกคน
สันติเป็นน้องชายเขาก็ก้าวไกลเหมือนกันแต่ว่าเขาแบบทำงานมาไม่ทัน คุณพิธาคะคืออันนี้รู้ว่าน้องพิมเกิดวันที่18มีนาคม Happy Birthday for พี่พิมนะ
ได้ขอบคุณมาก
for พี่พิม
ขอบคุณมาก
เคยซื้อเน็กไทให้คุณพิธา รอคุณพิธาใส่ทุกวัน
ได้
สีส้มดอกไม้ ไปแล้วค่ะ นี่คู่แล้ว
โอ้ย daddy คะมาเซ็นให้หน่อยค่ะ มาเซ็นให้หน่อยค่ะ daddy ขอหน่อยค่ะ อุตส่าห์ไปเปลี่ยนนามสกุล
ครับ
อุตส่าห์ไปเปลี่ยนนามสกุล
ไม่ได้มีต่อคิวแล้วใช่ไหม